นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาระบุค่ะว่าพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโรคไอกรนผู้ป่วยส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นกลุ่มเด็กโดยเด็กที่ป่วยนั้นก็ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไอกรนด้วยหรือรับแล้วแต่ยังไม่ครบตามเกณฑ์ที่มีการกำหนดเอาไว้อาการของโรคไอกรนค่ะโดยเด็กอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยขณะนี้พบผู้ป่วยแล้ว สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด รายเสียชีวิต เจ็ด รายด้วยกันอันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีการเน้นย้ำผู้ปกครองค่ะต้องพาบุตรหลานของตนเองที่มีอายุต่ำกว่า หก ปีไปรับการฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์ที่มีการกำหนดเอาไว้ก็คืออายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน แล้วก็ หนึ่ง ปีครึ่งและฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเมื่ออายุ สี่ ปีสำหรับพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคไอกรนอยู่ในขณะนี้คือปัตตานียะลาและนาราธิวาสเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีควรฉีดวัคซีนให้ครบ สาม เข็มโดยเข็มแรกค่ะสามารถรับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่อายุ หก สัปดาห์เข็มที่ สอง และเข็มที่ สาม ห่างกัน สี่ สัปดาห์สำหรับหญิงตั้งครรภ์ควรได้รับการฉีดวัคซีนไอกรนตั้งแต่อายุครรภ์ สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปหากมีข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับประเด็นของโรคแล้วก็ภัยสุขภาพสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะ หนึ่งสี่สองสอง อาการของโรคไอกรนในเด็กค่ะที่เขาพบบ่อยก็คืออาการไออย่างรุนแรงไออย่างต่อเนื่องอาจจะทำให้เด็กหยุดหายใจได้อาการชักหรือแม้แต่ภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้เกิดอาการปอดอักเสบจนทำให้เด็กเสียชีวิตได้เลยนะคะ